AIA Plus Super Application แอปเดียวจบครบทุกบริการ เปลี่ยนผู้รับประโยชน์ได้ด้วยตนเองผ่าน AIA Plus เข้าสู่ระบบคลิกเมนู กรมธรรม์ กดดูกรมธรรม์ทั้งหมด เลือกกรมธรรม์ที่คุณต้องการ คลิกเมนู เปลี่ยนผู้รับประโยชน์ ระบุข้อมูลผู้รับประโยชน์ที่ต้องการเปลี่ยนแปลง กรณีผู้รับประโยชน์ไม่ใช่บิดา มารดา สามี ภรรยา หรือบุตร กรุณาแนบหลักฐานเพื่อยืนยันความสัมพันธ์ ระบุสัดส่วนผู้รับประโยชน์และกดยืนยัน ใส่รหัส OTP ที่ได้รับผ่านอีเมล หรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือ และกดส่ง เมื่อเราได้รับคำขอของคุณแล้ว เราจะใช้เวลาดำเนินการประมาณ 3 วันทำการ หากเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้รับจดหมายยืนยันตามที่อยู่ที่แจ้งไว้ AIA Plus แอปเดียวจบครบทุกบริการ ดาวน์โหลดเลย